เรื่องนี้อาจจะไม่เจอผีแบบจังๆหรือเจอแบบหวือหวามากมายแต่จะเล่าเรื่องถึงประสบการณ์ เมื่อครั้งที่ไปเยือนสถานที่ที่มีเรื่องราวมากมาย ในทางแง่ความงามของธรรมชาติไปจนถึงเหตุการณ์ตำนานความหลอนที่เคยเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนั้น จึงพลอยทำให้มีความรู้สึกคล้อยตามและมองเห็นถึงสถานที่จริง ที่เคยรับฟังเรื่องราวเรื่องเล่า ในแง่ของความหลอนของสถานที่ ประสบการณ์ครั้งนี้ได้เกิดขึ้นบนอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งการท่องเที่ยวธรรมชาตินั้นส่วนมากจะใช้ทางเท้าใช้การเดินเป็นสัดส่วนใหญ่ และต้องเดินขึ้นเดินลงตามภูมิประเทศของเขาสูง ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อน ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงวันธรรมดา ที่ผมและเพื่อนๆได้นัดกันขึ้นภูแห่งนี้ พวกเราไปกัน3 คนเพื่อนสนิท ไปถึงก็สายมากแล้ว ปกตินักท่องเที่ยวส่วนมาก จะเริ่มเดินขึ้นเขากันช่วง7 โมงเช้า แต่เรา3 คน ไปถึงที่ตีนภูประมาณ10 โมงกว่าๆแถมเพื่อนหนึ่งในนั้นที่ชื่อว่านายน้ำหนักมันค่อนข้างมากเดินช้า แต่ด้วยใจที่อยากสัมผัส กับบรรยากาศบนภูสักครั้ง ก็กัดฟันเดินไปถึงยอดหลังแป เราเลยใช้เวลาไปมากพอสมควร เรา3 คนเพื่อนสนิทนายปิงและผมเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มสุดท้าย ที่ขึ้นมาถึงลานบนยอดเขาและจะต้องเดินต่อไปอีก3 กิโลเมตรโดยประมาณเพื่อจะไปจุดกลางเต็นท์ ในช่วงแรกๆที่เราเดินก็จะมีลูกหาบเข็นสัมภาระเดินไปพร้อมๆกัน แต่ด้วยเรา3 คนนั้นเดินช้ามากเขาเลยเข็นนำออกไปก่อนจนไม่เห็นฝุ่น เวลา6 โมงเย็นกลางดงป่ามันมักจะมืดเร็วกว่ากลางเมืองดงคอนกรีตสองข้างทางเริ่มมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากไฟฉายเล็กๆที่เรามีกันคนละกระบอก สายลมหนาวพัดลู่ไปตามยอดสนส่งเสียงดังซู่ซ่าอื้ออึงราวกับการกล่าวทักทายของผืนป่า มองไปทางไหนก็ดูจะมืดไปหมด ทำเอาวังเวงจนเรา3 คนถึงกับต้องเดินมาเบียดกันที่กลางถนนของทางเดินดินบนอุทยานแห่งนี้ ในท่ามกลางความขมุกขมัว พวกเราเพื่อนเกลอก็พยายามหาเรื่องคุยกันไปเรื่อยๆ พอให้มีเสียงได้กลบความกลัวไม่ให้มันเงียบจนเกินไป จนเราเดินมาได้พักหนึ่งก็มาถึงทางโค้งสุดท้าย ก่อนที่จะถึงลานกลางเต็นท์ มันก็มีเสียงลั่นของกิ่งไม้แห้งนั่งอยู่แก่กากทำเอาผมหวาดระแวงไปหมด เพราะก่อนหน้านั้น ที่เราจะมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ ก็ได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้น บวกกับได้มาสถานที่จริงเลยทำให้เกิดผสมลงความกลัวถึงเรื่องผีต่างๆยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า ขอบอกเลยว่าเวลาตอนนั้นอยู่ท่ามกลางป่าและความมืดมันก็น่ากลัวจริงๆถึงขั้นเหงื่อตกในอุณหภูมิ14องศา จนเรามาถึงทางแยกที่ว่าถ้าเลี้ยวขวาจะเป็นเส้นทางไปดูพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า พร้อมกับมีป้ายระวังช้างป่า ทำเอาข่าวที่เสพต่างๆนานา มันผุดขึ้นมาอย่างไว จนไอ้นายเพื่อนที่น้ำหนักมากที่สุดถึงกับเร่งฝีเท้าเลี้ยวซ้ายตามป้ายบอกทางรีบมุ่งหน้าไปยังแสงไฟลานกลางเต็นท์ที่เห็นอยู่ไกลลิบๆผมกับเพื่อนอีกคนก็รีบเดินกันไปอย่างติดๆพลางขนลุกขนชันตลอดเวลา แต่ก่อนที่จะถึงลานโล่งที่เบื้องหน้า ผมกลับรู้สึกมีอะไรบางอย่างเหมือนมีใครสักคนหนึ่งเดินตามหลังพวกเรามาพอผมหันหลังกลับไปมอง ก็พบแต่เพียงความมืดว่างเปล่า หรือบางทีอาจจะเป็นที่จิตปรุงแต่งของผมเองก็เป็นได้ จนในที่สุด พวกเราสามคนก็เดินมาถึงจุดลานกลางเต็นท์ก่อนจะไปเช็คชื่อพร้อมรับสัมภาระ แล้วเดินไปยังเต็นท์ที่เราจองเอาไว้ ปรากฏว่า มันดูน่ากลัวกว่าเดิมเพราะอยู่ติดป่า พื้นที่ปกคลุมไปด้วยต้นสนน้อยใหญ่ ทำให้บรรยากาศตรงนั้น มันมืดคลึ้มไปด้วยเงาเมฆไม้ แต่อย่างน้อยที่อยู่ไม่ไกลจากพวกเราตรงนั้น มันมีห้องน้ำที่ส่องแสงสว่างอยู่พอสมควร แถมยังบดบังฉากหลังที่เป็นป่าทึบทะมึนสะดุดตาชวนมองเชื้อเชิญยืดมนขลังแห่งความพิศวงของป่า ในคืนแรก เราก็อาบน้ำไปกินข้าวแล้วก็เข้านอน ก่อนจะหลับไปอย่างง่ายดายด้วยความเพลียในการเดินขึ้นเขา วันที่สองที่อยู่บนภู ผมตื่นขึ้นมาในช่วง 5:30 น.เนื่องจากมีเสียงประกาศจากเจ้าหน้าที่ถึงผู้ที่ประสงค์จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ให้มารวมตัวกันที่หน้าสำนักงานจุดบริการนักท่องเที่ยวผมเลยได้ปลุกเพื่อนๆให้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกัน เราสามคนก็เดินไปตามๆกับกลุ่มนักท่องเที่ยวคนอื่นๆซึ่งดูแล้วก็ไม่เยอะมากจากการแจ้งของเจ้าหน้าที่วันนี้มีนักท่องเที่ยวบนภูแค่90กว่าคน เราเดินย้อนไปทางที่เราเข้ามา ก่อนจะถึงสามแยกที่เราเจอเมื่อวาน มุ่งหน้าไปยังผาที่สามารถ นั่งชมนั่งมองพระอาทิตย์ขึ้น ในเช้ามืดวันนั้น ด้วยที่มีคนอื่นๆเดินกันไปในทิศทางเดียวกันความกลัวความหวาดระแวงก็พอจะลดลงได้บ้าง แต่ก็ยังพอจะมีระแวงช้างป่ากันอยู่เพราะทางเดินที่ผ่านมาก็มีซากขี้ของมันอยู่ไม่ต่ำกว่า 3-4 กอง จนในที่สุด ก็เดินมาถึงจุดชมวิวก็มองเห็นเส้นขอบฟ้าที่เริ่มจะเปลี่ยนสีไปตามเวลา จากสีดำม่วงเข้มเปลี่ยนเป็นสีชมพูอมออกส้มๆเราก็นั่งรอพระอาทิตย์ขึ้น และก็คุ้มค่าที่เดินมาจุดนี้จริงๆเพราะบรรยากาศในตอนเช้านั้น มันช่างสวยงามมากเมื่อมองผ่านตาเนื้อแถมในเช้าวันนั้น ยังปราศจากเมฆหมอกมาบดบังจนพระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงในที่สุด หลังจากที่ฟ้าสว่างพวกเราก็เดินกลับกันไปอีกทางหนึ่ง ระหว่างทางมีป้ายเตือนเป็นระยะระยะว่าให้ระวังช้างป่าใช้เวลาเดินกันอยู่สักพักก็เดินมาถึงจุดกลางเต็นท์ปรากฏว่า มันมาโผล่ทางหลังห้องน้ำใกล้ๆตรงเต็นท์นอนของพวกเรา ในช่วงวันที่สองเราก็เดินเล่นบนภูเอาเท่าที่ไอ้นายคนอ้วนมันจะเดินไหว ซึ่งตามจริงไฮไลท์ของที่นี่นั้นก็คือเดินไปดูพระอาทิตย์ตกอยู่ตรงหน้าผาขึ้นชื่อซึ่งไกลมากถ้าดูจากน้ำหนักของเพื่อน เราเลยไปที่หน้าผาที่ดูจะระยะทางใกล้ๆให้เดินกลับที่พักได้ไม่ไกลมากนัก จนเวลาล่วงเลยไปในช่วงตอนเย็นท้องฟ้าอมชมพูเริ่มปรากฏ ดวงตะวันเริ่มคล้อยตัวลงไปตามการหมุนของโลกเรานั่งอยู่ริมหน้าผาแห่งหนึ่ง สายลมหนาวปะทะใบหน้าดูดดื่มกับทิวทัศน์ที่ดูจะสวยเป็นพิเศษ แต่ด้วยเวลาที่นั่งรอนานกว่าพระอาทิตย์จะตก จู่ๆเราสามคนก็คุยเรื่องผีขึ้นมากันดื้อๆ แถมยังเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนภูเขาลูกนี้ ทั้งจากการฟังในรายการผี หรือข่าวสารที่ออกจากสื่อต่างๆพลอยทำให้นึกถึงเรื่องน่ากลัวน่ากลัว ด้วยเหตุผลนี้อีกปัจจัยที่เราเลือกจะนั่งดูพระอาทิตย์ตกที่ผาแห่งนี้ และอีกอย่างที่เคยฟังเรื่องเล่ามาคือตรงหน้าผาที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ เวลาพระอาทิตย์ตกต้องเดินกลับด้วยระยะทางที่ไกลพอสมควร แถมระหว่างทางนั้นยังมีเรื่องเล่าที่ว่าเคยมีนักท่องเที่ยวได้พบเจอกับผู้หญิงสาวรูปร่างดูผิดแปลกดูหงิกงอผิดรูปผิดปกติ คอยออกมาหลอกหลอนให้จิตใจตกไปตามๆกันแถมทางเดินแถวนั้น มันมืดและวังเวงอย่างน่าขนลุกทำเอานักท่องเที่ยวที่พบเห็นต่างต้องออกวิ่งเตลิดเปิดเปิงหนีคำบอกเล่าบอกกล่าวก็ยังวนเวียนอยู่ในหัว บางก็ว่าเรื่องราวผู้หญิงสาวผู้นั้นที่ออกมาหลอกมาหลอนนักท่องเที่ยว เพราะอยากจะได้ตัวตายตัวแทนโดยการหลอกหลอนให้ตกใจ จนผู้คนที่พบเจอ ถึงกับกลัววิ่งหนีตกเขาตกหน้าผาจนตายตกไปตามๆกัน บางก็ว่าผีผู้หญิงสาวผู้นั้นน้อยเนื้อต่ำใจที่มาตายตกในป่าแห่งนี้ แล้วเกิดอาการเครียดแค้นอยากจะหลอกผู้คนให้ขนหัวลุก แต่ผมก็คิดว่าไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นัก ก็ผีหลอกยากที่จะรู้เหตุผล แล้วถ้าเราลองนึกถึงสาเหตุผีผู้หญิงผู้นั้นเป็นอะไรตาย ความคิดเห็นที่อ่านเจอตามเว็บเพจต่างๆหรือใต้คอมเมนต์กระทู้เรื่องผี ก็กล่าวและว่ากันไปต่างๆนานา บ้างก็ว่าผู้หญิงผู้นั้นได้เดินกลับจากหน้าผาขึ้นชื่อเดินมาเพียงผู้เดียวหรืออาจจะทะเลาะกับแฟนหนุ่มเลยตัดสินใจเดินไปตามทางที่มันมืดสนิทโดยไม่มีแสงส่องสว่างจึงอาจจะเป็นเหตุให้เดินไปตกหน้าผาก็เป็นได้ เพราะเส้นทางเดินกลับไปลานกลางเต็นท์ มันจะต้องเดินเลียบไปตามหน้าผาที่สูงไม่ต่ำกว่า10 เมตรบวกกับความลึกลับของสถานที่ จึงพลางสายตาให้เดินเส้นทางมุ่งหน้าไปยังหน้าผาลานหิน แล้วอาจจะก้าวพลาดล่วงลงไปยังพื้นเบื้องล่างตกลงไปตายดับอนาถ ความคิดเห็นในกระทู้ว่าอย่างนั้น หรือแม้แต่ทฤษฎีที่ว่าหญิงสาวผู้นั้นไม่ได้ทะเลาะกับแฟนแต่ก็มาเที่ยวแบบเราๆแบบนักท่องเที่ยวทั่วไป แล้วเดินกลับกันไปเป็นกลุ่ม อย่างที่หลายๆคนเขาเดินกัน แต่ด้วยที่ป่าข้างทางแถบหน้าผานั้น มันใกล้กับเขตทางเดินหากินของช้างป่าในแถบนั้น เลยอาจจะเป็นเหตุให้หญิงสาวผู้นั้นถูกช้างป่าออกมาวิ่งไล่แล้ววิ่งหนีไม่ทันกลุ่มเพื่อนๆจนโดนเหยียบตายตกณที่แห่งนั้นก็เป็นได้ เพราะที่ฟังจากที่เล่ากันหลายๆคน การปรากฏตัวแต่ละครั้งนั้น จะมาในรูปร่างของหญิงสาวนั่งกอดเข่าคุดคู้ล่ำให้สะอึกสะอื้นแต่งตัวใส่เสื้อกันหนาวออกเก่าๆสีมอๆขาดๆนั่งอยู่ข้างทางฝั่งป่าริมทางที่เดินเลียบหน้าผา พอคนเข้าไปทักก็จะร้องไห้ดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆก่อนจะค่อยๆกลายเป็นหัวเราะ ลุกขึ้นยืนดูท่าทีประหลาดผิดแปลกไปจากมนุษย์ มือและแขนจะเริ่มดูผิดรูปผิวพรรณเนื้อหนังค่อยๆกลายเปลี่ยนเป็นสีคล้ำดำพร้อมกับแผ่พลังงานในแง่ความกลัวออกมาจนทำให้คนพบเห็นขนลุกตั้งชันหวาดกลัวทำเอานักท่องเที่ยววิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงแถมความกลัวมันยังไม่หยุดแค่นั้นร่างที่ดูผิดรูปราวกับกิ่งไม้แห้งยังจะวิ่งตามไล่กวาดหลอกหลอน ลองนึกดูสิว่าถ้าได้สัมผัสกับตัวเองจริงๆคงจะน่ากลัวสยดสยอง ถึงแม้เรื่องราวเรื่องเล่าจะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2550 ก็ตาม ผมออกจากภวังค์ความคิดมองดูทิวทัศน์ที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพร้อมๆกันกับนักท่องเที่ยวหลายๆคน กำลังตั้งหน้าตั้งตารอพระอาทิตย์ตก จู่ๆไอ้นายคนอ้วนก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า เราเดินกลับกันก่อนไหมเผื่อมันมืดมันจะน่ากลัวเอา ด้วยที่เราไปเที่ยวที่นี่ครั้งแรก เราสามคนก็เห็นตรงกันชวนกันเดินกลับไปที่ลานกลางเต็นท์ตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ได้ลับขอบฟ้า ผมไอ้ปิงและไอ้นายต่างก็เดินออกมาจากกลุ่มนักท่องเที่ยวไปตามทางเดินดินตัดผ่านกลางป่าสน สลับกับทุ่งหญ้าแห้งๆที่สูงประมาณเอวของพวกเรา แถมบรรยากาศตอนนั้นท้องฟ้าก็เริ่มขมุกขมัวช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อมแบบนี้ เพียงแค่ระยะทาง2 กิโลกว่าๆมันช่างวังเวงเสียเหลือเกิน จนเดินไปได้สักพักหนึ่งฟ้าก็เริ่มมืดลงตรงช่วงที่เราสามคนอยู่กลางทางนี่พวกผมคิดถูกหรือคิดผิดที่เดินนำออกมาก่อน ระหว่างที่เราสามคนอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าและป่าสนบวกกับเรื่องผีที่เกิดขึ้นในหัว นั่นหมายความว่า ความหวาดระแวงได้เกิดขึ้นอีกแล้ว ท่ามกลางความสลัวของไฟฉายกับเสียงของสิ่งแวดล้อม หมาป่าเห่าหอนรับกันไปมาเสียงดังแก่กากของโพงหญ้าข้างทาง ราวกับเสียงแอมเบียนของหนังผีทำเอาระแวงไปหมดสำหรับคนกลัวผีแบบพวกเรา แน่นอนว่าต่างก็เดินกันอย่างไม่เป็นสุข จนเราเดินมาได้อีกสักพักหนึ่งมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ขนลุกตกใจแบบสุดขีด เมื่อจู่ๆมีใครสักคนหนึ่งเดินพรวดพลาดออกมาจากป่าข้างทางทำเอาพวกเราสามคนร้องลั่นเสียงหลงก่อนจะมีเสียงจากบุคคลผู้นั้นคอยดึงสติพวกเราให้กลับเข้าที่เข้าทาง เฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องใจเย็น สิ้นเสียงนั้นพวกเราสามคนต่างก็ได้โล่งอกพร้อมกับหลุดขำออกมาเพราะบุคคลผู้นั้นคือเจ้าหน้าที่อุทยานอยู่ในชุดเต็มเครื่องแบบ กลัวผีละสิพวกเองใจเย็นๆไปเดินกลับที่พักด้วยกัน สิ้นเสียงของเจ้าหน้าที่อุทยานเราก็เดินกลับไปพร้อมๆกัน พลางพูดคุยเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงเรื่องผี เจ้าหน้าที่ผู้นั้นเลยได้บอกว่า มันก็มีทุกที่นั่นแหละ แถมบนนี้อุบัติเหตุเกิดบ่อยทั้งจากสัตว์ป่าและก็เรื่องเล่าต่างๆพลางบอกพวกผมอย่าคิดมากเกินไป เดี๋ยวมันจะเที่ยวไม่สนุกพร้อมกับเตือนขึ้นอย่างมีนัยยะว่าถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปทัก จนพวกเราเดินมาถึงลานกลางเต็นท์ก็แยกย้ายกับพี่เจ้าหน้าที่อุทยานเราก็ไปหาอาบน้ำเวลาช่วงนั้นก็ราว1 ทุ่มกว่าๆ ในค่ำคืนนั้น พวกเราก็กินหมูกระทะ พูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยตามประสาเพื่อนเกลอ ก่อนจะเข้าเต็นท์นอนก็ปาไปเกือบ4 ทุ่มกว่าๆซึ่งผมมาสังเกตเอาก็คืนนี้คือพอเวลา4 ทุ่มกว่า ไฟห้องน้ำที่พวกผมกางเต็นท์อยู่ใกล้ๆเหมือนว่าทางอุทยานเขาจะดับไฟในเวลานั้น จนมันดูมืดไปหมดทั้งทั่วบริเวณ เลยพลอยทำให้พวกผม3 คนรีบเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย สายลมพัดยอดต้นสนต้นไม้ส่งเสียงดังอยู่ซู่ซ่า พลางกล่อมเกลาให้เคลิบเคลิ้มเป็นเสียงแอมเบียนธรรมชาติบำบัดให้หลับไปในที่สุด จนกระทั่งกลางดึก ราวกับสวรรค์กลั่นแกล้งทำเอาไอ้ปิงรู้สึกปวดท้องหนัก มันเลยปลุกผมให้ไปเป็นเพื่อน ส่วนไอ้นายนั้นผู้ร่างกายตาสมบูรณ์ปล่อยให้นอนต่อไปไม่อยากจะปลุกมัน จึงออกไปกัน2 คน ดูเวลาในตอนนั้นก็ราวๆ ตีสองกว่าๆ พอรูดซิปออกมาจากเต็นท์ได้ก็สัมผัสถึงอากาศที่หนาวเย็น ลมกลางคืนที่นี่พัดแรงมากทำเอายอดกิ่งสนส่งเสียงดังหวีดหวิว มันรู้สึกบีบหัวใจยิ่งนัก แถมมองตามบริเวณรอบๆกลับเงียบสงัดแต่อย่างน้อยในตอนนั้นที่พอจะทำให้ชื้นใจก็ตรงที่ไฟห้องน้ำมันช่างเป็นใจเสียเหลือเกินมันแจ้งโล่สว่างไสว พร้อมให้เราไปใช้บริการ เราสองคนก็เดินพลางมองซ้ายมองขวาอย่างหวาดระแวง พอไปถึงผมตัดสินใจรอในโถงด้านในของห้องน้ำ เลยถือโอกาสได้ปล่อยเบาระหว่างรอเพื่อน แต่ผมก็ทนอยู่ในนั้นได้ไม่นานมากนักเพราะไอ้เพื่อนเจ้ากรรมนั้น มันไม่ยอมเก็บเสียงแม้แต่น้อยพร้อมกับแบ่งปันบรรยากาศอัดอั้นของมันทำเอาผมแทบทนกลิ่นไม่ไหว จึงเดินออกมารอตรงหน้าห้องน้ำพร้อมกับตะโกนบอกมัน ว่าให้เร็วๆหน่อย ผมได้ยืนรอที่ด้านนอกพร้อมกับบรรยากาศที่หนาวเย็นแถมตอนนี้ไม่มีอะไรปิดกั้นสายตาที่ออกจะซุกซนอยู่เป็นทุนเดิมผมจึงมองกวาดสายตาไปรอบๆโดยมีแสงจากดวงจันทร์ผสมลงกับไฟที่หน้าห้องน้ำคอยสาดส่องไปตามยอดไม้ กับทางเดินดินทอดยาวเป็นเส้นขาวๆ ตัดกับสีดำของขอบป่าที่พอจะมองเห็นอย่างขมุกขมัว บรรยากาศตรงทางหลังห้องน้ำมันชวนดูหน้าขนลุกยังไงชอบกล เมื่อไหร่มันจะเสร็จวะเนี่ยไอ้ปิง ผมยืนพลางมองกอดอกพลางบ่นไปพึมพำสายตาสาดส่องไปมาจนไปสะดุดเข้ากับกวางตัวหนึ่ง ตอนแรกผมก็ตกใจ เพราะมันเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแต่พอรู้ว่าเป็นตัวอะไรก็ค่อยโล่งอก จนสักพักเพื่อนมันก็ทำธุระจนเสร็จ จังหวะที่ผมกำลังจะเดินไปหาเพื่อนที่อ่างล้างมืออีกด้านของห้องน้ำ จู่ๆไฟในห้องน้ำก็ดับลงไปพร้อมๆกับเสียงกระแอมดังมาจากทางฟากหลังห้องน้ำ ผมที่ยืนอยู่กึ่งทางฟากนั้นก็ได้หันขวับไปมองตามสัญชาตญาณ ปรากฏว่าผมมองเห็นเงาอะไรสักอย่างวิ่งออกไปจากทางด้านหลังของห้องน้ำมุ่งหน้าไปยังทางเดินดินนั้นพร้อมกับกวางที่อยู่ใกล้ๆมีท่าทีตกใจออกอาการวิ่งหนีเตลิด ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูกถึงแม้จะเป็นแค่ช่วงเสี้ยววินาทีสั้นๆแต่ก็ทำเอาผมถึงกับขนลุกวาบไปยันหัวมือไม้เย็นไปหมด ยืนตะลึงงันกับภาพเงาดำ ที่มันดำกว่าความขมุกขมัว จนเห็นเป็นรูปร่างคล้ายคนที่ก้าวเท้าเพียงสองก้าวก็ลอยและเลี้ยวไกลจนลับหายไปในชายป่า เฮ้ยไอ้ดอน จนไอ้ปิงที่เสร็จกิจมาสะกิดที่ตัวผมก่อนที่สติผมจะกลับมาออกวิ่งจำอ้าวออกจากตรงนั้นอย่างไวพุ่งเข้าเต็นท์จนไอ้นายได้ตื่น ก่อนจะเงียบปากพร้อมกับข่มตานอนไม่พูดไม่จากับใครอีก เช้าวันต่อมาเราก็พากันเดินลงเขา และผมก็ได้เล่าเรื่องราวที่เจอให้กับไอ้ปิงและไอ้นายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนจนแม่ค้าร้านขายของได้ยินก็พลอยมาผสมโรงเล่าเรื่องราวให้ฟังเพิ่มเติม ว่าเดือนที่แล้วมีคนโดนช้างเล่นงานจนเสียชีวิตอยู่แถวแถวทางกลับจากดูพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยอยู่เป็นประจำ และบางครั้งก็เป็นข่าวแค่ในเฉพาะวงในคนในพื้นที่เท่านั้น แถมยังบอกให้ผมลองสังเกตดีๆว่าทำไมบนเขาลูกนี้ถึงได้สร้างพระพุทธรูปตั้งอยู่ทั้งบนและเชิงเขาอีกมากมายป้าเจ้าของร้านแกว่าอย่างนั้น พวกผมได้ฟังก็พอจะนึกภาพออกและสิ่งที่ผมพบเจอก็อาจจะเป็นสิ่งลี้ลับก็เป็นได้ และเรื่องราวทั้งหมดนี้คือประสบการณ์หลอนๆที่เจอในอุทยานแห่งนี้ ถึงแม้จะไม่เจอจริงไม่เจอจังแต่เรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น มันก็พลอยทำให้เราคิด ทำให้จิตปรุงแต่ง หรืออาจจะเจอจริงๆก็เป็นได้ แต่นอกเหนืออื่นใดนั้นก็ขอแสดงความเสียใจ กับผู้สูญเสียไม่ว่าจะเป็นญาติเพื่อนพี่น้องไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ